สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ มาอยู่กับ แปลง แปลงในนะครับ ที่ทำแปลงที่สองนะ อันนี้ก็แปลงข้างๆหยอดไปแล้วนะครับ พอดีผม อันเนี้ยเป็นแปลงข้างบนนะ นี่นี่นี่มาให้ดูนะ แปลงข้างบน ส่วนแปลงข้างล่างนะครับ นี่นี่น้ำเวลาน้ำออกมันจะออกไปทางเนี้ย ข้ามถนนมาแล้วก็ แล้วก็มาของผมฝั่งนี้นะครับ ของผมมันอยู่ข้างล่างเขานะครับ ข้างล่างก็ต้องแห้งช้ากว่าแน่นอน ส่วนข้างบนน้ำไหลมามันก็จะท่วมทั้งหมดเลยนะ เวลา หน้าฝน เอ่อ เวลาที่ผ่านมาเนี่ย ครึ่งหนึ่งอะ ท่วมหมดเลยครับ ข้างล่างก็เลยแห้งช้า มันไม่เท่ากันนะครับ มันไม่เท่ากัน พอดีไม่ได้มีเวลามา ไม่ได้มีเวลามาไถไว้ก่อนนะครับ ก็ ต้องรอนะครับ ข้างบนนี้ก็เห็นขาวๆอย่างเงี้ย ข้างหน้าข้างล่างชื้นนะครับ มันโดนแดดเผานะ ความชื้นข้างบนก็เลยไม่มีนะครับ เดี๋ยวก็ปั่นนะ ปั่น เดี๋ยวดู กำลังทุนก่อนนะครับ อาจจะปั่น คือถ้าเราปั่นน่ะ อาจจะปั่นหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ มันมีอย่างนี้ ก็คือเวลา มันมีอยู่สองแบบนะครับ รับจ้างหรือว่าเรามีรถของเป็นของตัวเอง วิธีที่ดีที่สุดนะครับ ที่ว่าจะทำให้ไร่เราเนี่ยเรียบเนียนนะครับ ปั่นตามหนึ่งรอบ ปั่นตัดหนึ่งรอบ แล้วก็ปั่นตามอีกหนึ่งรอบ คือมันต้องปั่นสามรอบ ถ้าเวลาเขาไถอ่ะนะครับ จะให้มันเรียบเนียนให้มันแบบ สวยเลยนะครับ ถ้ามันมีอุปกรณ์มันก็ดีนะครับ แต่ถ้ามันจ้างมามันก็ไม่ไหว ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ปั่นไปรอบเดียวนะครับ ใส่โลสามโลสี่ค่อยๆไป ค่อยๆไป ปั่นเนียนๆนะครับ ปั่นเนียนๆ เสร็จปุ๊บก็ กลับมาก็ไม่ต้อง ไม่ต้องกลับขอบ ขอบรอยปั่นไม่ต้อง ค่อมครับ ค่อมมา เข้ามาสักฟุตหนึ่งนะครับ เวลาปั่นนะ แล้วมันก็จะเรียบเนียนนะครับ ถ้ากินขอบไปเลยเนี่ย ขอบต่อขอบเนี่ย ตรงขอบเนี่ย มันข้างล่างมันก็จะไม่ค่อยลึกนะครับ อ่ะ ประมาณนั้น มันก็อยู่ที่ว่าใบข้างมันเต็มไหมไม่เต็มอะไรเงี้ยนะครับ วิธีการปั่น นะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็ มาให้ดูนะครับ ว่าทำไม ทำยังไงนะครับ ถึง ดินแห้งไม่เท่ากันเนี่ย นะครับ ข้างล่างเละข้างบน แห้งนะครับ ข้างบนสวยข้างล่างเละ ทำยังไงให้ ให้หยอดได้นะครับ สมมุติมันหยอดได้มัน มันก็หยอดเละๆไปอย่างนั้นนะครับ ถ้าข้าวโพด เละเกินไปนะครับหยอดหยอดดินเละเกินไปนะไถไม่ร่วนซุยปั่นก็ไม่แตกเป็นก้อน ข้าวโพดขึ้นครับแต่ว่า โอกาสขึ้นต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แล้วก็ นะครับ พอขึ้นมาเหลืองครับ แกนน้ำเลยนะครับ บอกได้เลยว่าแกนน้ำเลยนะครับ ไม่ว่าหน้าไหนก็น่าก็ตามถึงจะไม่มีฝนตกเลย ความชื้นมากจัดนะ มันจะเหลืองแกนไม่โตเลยนะครับ เหมือนกับว่าเราปลูกไปแล้วก็ฝนตกซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วแกนเหลือง แก้ไม่ขึ้นเลยนะครับ พอท้ายไร่เนี่ยมันมักจะเป็นนะครับวิธีแก้ปัญหาก็คือนะ ตรงไหนที่มันเละเราก็ไถก่อนนะหรือไม่ก็รอนะครับ รอได้ครับรอได้ มันไม่ใช่หน้าร้อนจัดนะครับถ้าร้อนจัดๆเนี่ย ไม่รอครับเว้นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาปั่นซ้ำแล้วก็เอาใช้มือเนี่ยหยอดซ้ำไป หรือเพาะถ้าเรามี มีถาดเพาะก็เพาะกล้าไว้ก่อนแล้วค่อยมาจิ้มจิ้มจิ้มข้างท้ายนะครับงานสองงาน ตรงนี้มีเนื้อที่สิบสี่ไร่เอ้ยสิบสองไร่นะครับ งานสองงานมันมันไม่เหนือบาปกว่าแรงนะครับสมมุติว่าข้างท้ายมันไม่ไหวเนาะ แล้วเราข้าวโพดเนี่ยห่างกันแค่ สามสี่ วันมันก็มีผล เพราะฉะนั้นเวลาเราหยอดวันนี้ปุ๊บข้างท้ายเละใช่ไหม ไปเพาะข้างนอกครับเพาะถาดข้างนอก เพาะถาดข้างนอกเสร็จปุ๊บค่อยมาปลูกปลูกเอานะครับค่อยมาปั่นแล้วปลูกเอานะจิ้ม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 กบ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 จบครับแล้วก็ทำรุ่นให้น้ำเหมือนปกติเลยนะครับเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น ก็ ใครสงสัยยังไงก็โทรถามแล้วกันนะ ดินแห้งไม่แห้งนะครับอันนี้รอก่อนนะครับเนี่ยเนี่ยผมต้องรอก่อน ประมาณนั้นเนาะก็ใครสงสัยอะไรยังไงก็โทรมาแล้วก็ทักไลน์มาแล้วกันนะครับ ส่วนเบอร์ก็อยู่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ